สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกาฬสินธุ์ เราต้องแวะร้านข้าวต้มนิดหน่อยนะคะ อาหารค่ำของวันนี้จ้ะ วันนี้คนเยอะมาก ร้านข้าวต้มนิดหน่อย จะย้ายไปอยู่ที่ตรงข้ามปั๊มเชลทางไปร้อยเอ็ดนะคะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ร้านเดิมอยู่นะคะ อยู่เยื้องพีทีใกล้ปตท.ทางไปขอนแก่นจ้า คนเยอะมากเลือกที่นั่ง เขามีเมนูให้เลือกนะจ๊ะ เราจะเลือกอะไรเลือกได้เลย เมนูพิเศษเขาก็มีนะคะ วันนี้เราขอทานเป็นผัดผักกระเฉดไฟแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นผักผักบุ้งไฟแดง แล้วก็ไข่เจียวหมูสับตัวถาดใหญ่ แล้วก็จะเป็นต้มเล้ง ต้มเล้ง แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นผัดผักปลาเค็ม อร่อย แล้วก็สั่งข้าวแล้วก็ข้าวต้ม อันนี้เล้งมาแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวทันใจมากเลยค่ะ มากาฬสินธุ์อย่าลืมแวะมาทานนะคะ